ก่อนหน้านี้มันก็เป็นเรื่องของรัฐบาลเรื่องของรัฐธรรมนูญอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า
ดร.สติธรส่องม็อบไร้แกนนำมากพลัง ภายหลังการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งแรกเมื่อ สิบสาม กรกฎาคม นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกจากพรรคก้าวไกล แกนนำแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลไม่ผ่านการลงมติของรัฐสภา นำไปสู่ปรากฏการณ์ชุมนุมทางการเมืองเพื่อสนับสนุนของฝ่ายที่เรียกว่าประชาธิปไตย เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ในเรื่องของการชุมนุมองค์การนิรโทษกรรมสากลหรือ Amnesty International ได้ให้ความหมายไว้ว่าคือการรวมตัวโดยเจตนาเป็นการชั่วคราว ในพื้นที่ส่วนตัวหรือพื้นที่สาธารณะเพื่อเป้าประสงค์บางประการเช่น เพื่อกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนตระหนักถึงปัญหาที่สำคัญรวมถึงการชุมนุม การเดินขบวน การประท้วงทางการเมืองเพื่อเป้าหมายสามารถอยู่ร่วมกันโดยสันติเสรีภาพการชุมนุมโดยสงบจึงเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎบัตรระหว่างประเทศ เช่นเดียวกันรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สี่สิบสี่ ก็รองรับเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ อย่างไรก็ตามมีข้อสังเกตการชุมนุมทางการเมืองที่กำลังดำเนินอยู่ปัจจุบัน ลักษณะคล้ายไร้แกนนำ ไม่ได้เกิดด้วยการนัดหมายกันอย่างเป็นทางการหรือมีวาระการชุมนุมชัดเจนแต่เป็นการสื่อสารนัดหมายผ่านโซเชียลมีเดีย ใช้โทรศัพท์มือถือในการติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน Facebook Twitter เป็นโซเชียลมีเดียที่ผู้ชุมนุมนิยมใช้มากที่สุด การชุมนุมแบบไร้แกนนำมีข้อดี ทำให้ฝ่ายเจ้าหน้าที่ไม่สามารถปราบปรามได้ง่าย จะจับกุมใครหรือแม้แต่จะเจรจาต่อรองด้วยทำได้ลำบาก ไม่รู้ว่าใครคือแกนนำตัวจริง จึงหยุดยั้งได้ยาก และยิ่งทำให้การชุมนุมแบบนี้มีพลังมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือผู้ชุมนุมจะอ้างการออกมาเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องสิ่งที่เป็นความต้องการของประชาชนแต่ก็มีข้อเสีย สุ่มเสี่ยงจะทำให้การชุมนุมแบบสันติกลายไปเป็นการชุมนุมที่มีการใช้ความรุนแรงได้ จากการที่ผู้ชุมนุมส่วนน้อยไปก่อเหตุความไม่สงบสันติจนทำให้ตำรวจต้องเข้ามาจัดการทั้งที่ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่อาจไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงเลยจุดนี้กลายเป็นเหตุผลให้ฝ่ายรัฐบาลใช้เป็นข้ออ้างในการเข้าปราบปราม ดร.สติธร ธนานิธิโชติ ผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าอธิบายปรากฏการณ์ม็อบที่เกิดขึ้นขณะนี้ต้องถือว่ามีพลัง เป็นแนวการทำม็อบยุคใหม่ ไม่จำเป็นต้องมีแกนนำชัดเจน แต่มีเพียงหลวมๆ แต่ละคนต่างมีกลุ่มของตัวเองและมารวมพลังกัน โดยมีการนัดหมายซึ่งจริงๆ ก็มีคนนัดหมายชวนกันใช้ช่องทางผ่านสื่อมีลักษณะผู้ประสานงานมากกว่า ไม่ได้มีแกนนำในอารมณ์ว่าต้องเป็นคนนี้ขึ้นมานำปราศัยและมีเวทีกลางอันเดียว หากจะคึกคักอยู่ข้างคืนอะไรอย่างนี้คงมีชวนกันบ้าง แต่ไม่มีการกำหนดตายตัวว่าต้องปักหลักแบบสมัยเสื้อเหลือง เสื้อแดงหรือกลุ่ม กับปปส โอกาสม็อบจะยกระดับสูงขึ้นมองว่าสามารถทำด้วยรูปแบบวิธีที่ต่างกันไป แต่สไตล์หลังๆ จะเป็นแฟลชม็อบที่มาบ่อยๆ มาเรื่อยๆ มาทุกวัน มีหลายสถานที่กระจายตัวไปทั่ว อีกทั้งยังผูกกับกระแสในออนไลน์ วันนี้ฝ่ายความมั่นคงประเมินว่ากระแสม็อบจุดติด หรือไม่ม็อบกระแสแรงไหม เป็นได้หลายแบบสำหรับข้อสังเกตกรณีม็อบกดดัน สมาชิกวุฒิสภา สุดท้ายแล้วผลที่ออกมาอาจไม่เปลี่ยนแปลง ดร.สติธรตั้งข้อสังเกตเช่นกันว่า เมื่อครั้งม็อบมาแรง เช่น การแก้รัฐธรรมนูญครั้งที่หนึ่ง จะเห็นว่าสุดท้ายก็ไม่กล้าลงมติโหวตคว่ำ แต่ใช้วิธีชะลอตั้งคณะกรรมาธิการไปศึกษาเพื่อดึงเวลาออกไปเป็นเดือน จนมั่นใจว่าม็อบเริ่มเบาจึงมาคว่ำภายหลัง ดังนั้นไม่ได้แปลว่าไม่มีผลเลย ไม่เช่นนั้นคงถูกคว่ำตั้งแต่แรก ปัจจัยที่จะทำให้ม็อบมีพลังส่งผลต่อทางการเมืองจะต้องรอให้สถานการณ์สุกงอม หรือมีปัจจัยเปลี่ยนมาเร่งเร้า เช่น การตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว อาจจุดระเบิดอารมณ์คนหมู่มาก ดังนั้นต้องเป็นสิ่งที่ฝืนความรู้สึกของประชาชน สิ่งนั้นจะเป็นตัวกระตุ้น มีคำถามว่าสุดท้ายแล้วพลังม็อบมีโอกาสจะรุนแรงเหมือนการชุมนุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือไม่จากปัจจุบันส่วนใหญ่เป็นแฟลชม็อบ ดร.สติธรมองว่ามีโอกาส แต่ต่างฝ่ายต่างมีบทเรียนด้วยกัน คนสลายชุมนุมก็คงไม่กล้าทำอะไรผลีผลามหากฝ่ายม็อบไม่รุนแรง เพราะฉะนั้นหากไม่มีอะไรให้เป็นเหตุ หรือข้ออ้างให้สลายก็แค่คุมเกมเอาไว้ ก็อยู่ที่ม็อบแล้วว่าวิธีเคลื่อน วิธีการแสดงออกอยู่ในระดับที่ฝ่ายความมั่นคงรับได้ ก็ไม่จำเป็นต้องหาวิธีการมาสลาย ช่วงหลังจะเป็นม็อบในรูปแบบที่ตื้อกันไปมา ฝ่ายความมั่นคงก็จะดูว่าม็อบยืนระยะได้แค่ไหน ฝั่งม็อบก็ต้องหาอารมณ์ความรู้สึกว่ายังไม่แผ่ว มีแต่จะขึ้น ก็ตื้อกันไปแบบนี้ ใครอดทนน้อยกว่าคนนั้นแพ้ สิ่งที่น่าติดตามหลังจากนี้หากเกิดการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วขึ้นมาจริง ดร.สติธรมีความเห็นว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยน่าจะไม่ยอมต้องออกมาแสดงออกแน่ เพียงแต่จะสั้นหรือยาว อาจจะขออาละวาดหน่อยให้เห็นว่าไม่พอใจ แต่โอเคไม่เป็นไรรับสภาพได้ ขอให้รัฐบาลรู้ว่าข้ามขั้วไปแล้ว อย่ามาทำอะไรแบบนี้อีก สั่งสอนนิดหน่อยแล้วก็อาจจะเบาๆไปแต่ก็รอโอกาสข้างหน้า ยุบสภาเมื่อไรเจอกันที่คูหาเลือกตั้ง แต่คงไม่ถึงขั้นเอาให้ถึงเป็นถึงตาย เพราะแน่นอนถ้าไปยืดเยื้อขนาดนั้นรัฐบาลเอาไม่อยู่จะเจอกลไกนอกรัฐธรรมนูญมาจัดการแทน มาเป็นข้ออ้างยึดอำนาจอะไรแบบนี้ ทางม็อบเขาก็ไม่ได้อยากให้ไปทางนั้น เพราะเขาก็มองว่าเอาแค่รัฐบาลเสียเครดิต และก็ต้องตั้งใจทำงานแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเลือกตั้งกันใหม่จะสั่งสอนที่คูหา ประชาชนเขาก็รู้แล้ว อันนี้คืออย่างน้อยก็ออกมาม็อบให้รู้ว่าต้องตั้งใจทำงานจริง ไม่ใช่ไปแลกผลประโยชน์กันอย่างเดียว ดอกเตอร์สติธรทิ้งท้าย
ก่อนหน้านี้มันก็เป็นเรื่องของรัฐบาลเรื่องของรัฐธรรมนูญอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า เหตุการณ์สักสองวันนี้นะครับเนื่องจากว่ามันมีวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมันมี การปรากฏตัวของคนที่เรียกว่าอยู่ในฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับ ออกมาปกป้องสถาบันนะครับก็ มันแน่นอนบรรยากาศการพูดคุยนะครับโดยเฉพาะคนต่างวัยแล้วก็อาจจะมีทัศนคติค่านิยมโดยเฉพาะต่อสถาบันอาจจะแตกต่างกันและก็ คุยกันยากขึ้นนะครับ ด้วยด้วยท่าทีท่าทางและทัศนคติ ว่าค่อนข้างจะแสดงออกต่อกันค่อนข้างชัดว่ามีฝั่ง คนละขั้วอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เรายังพอมีสติแล้วก็พอจะเว้นระยะห่างกันไว้ได้ก็คือเรื่องของการพยายามหลีกเลี่ยงการถกเถียงกันแล้วก็การใช้ความรุนแรงระหว่างกันนะ ก็บรรยากาศของการชุมนุมวันนี้เราก็จะเห็นความพยายามทางหลายทางนะครับของทั้งสองฝั่งที่จะพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะกัน นะครับแม้ว่าจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างเวลา ที่การชุมนุมมวลชนสองฝั่งอยู่ใกล้กัน แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ ไม่ได้มากนะไม่ได้รุนแรงครับ ก็ถ้าถ้ายังยังรักษากันแบบนี้นะครับก็คือเห็นต่างก็ถกเถียงกันไปนะครับ แต่ว่าไม่ใช้ความรุนแรงเข้าหากันเนี่ยอันนี้ผมคิดว่ามายังไงก็สังคมเราก็เดินไปได้นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทโฟฟานเซนไดเอนจิเนียริ่งจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่าย เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง และเครื่องเล่นสนามเด็กกลางแจ้ง แข็งแรงทนทาน ใช้ได้นานคุ้มค่า ราคาไม่แพง